ครับก็วันนี้ก็ได้เชิญชวน ส่วนราชการและก็ส่วนท้องถิ่นรวมทั้งพี่น้องประชาชน มาช่วยกันล้างเมืองล้างโควิดนะครับเนื่องจากว่ามันก็มีกระแสขึ้นมาบางบางกระแส นะครับว่าคนในจังหวัดเราเนี่ยมีความตื่นกลัว ว่าคนที่เขาจะมีเชื้อหรือเปล่าแล้วไปเที่ยวเดินในสถานที่สาธารณะ ตรงไหนบ้างหรือเปล่าเขามาจากต่างจังหวัดเขามาลงที่สถานีรถไฟสถานีขนส่งหรือเปล่า ไปเดินตลาดไหมอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เลยได้ปรึกษาหารือกันว่าถึงเวลาหรือยังที่วันนี้เนี่ย เราจะต้องมาล้างเชื้อโรคนะครับที่คิดว่ามาจากที่อื่นๆเข้ามาในจังหวัดเรา ออกไปในครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เป็นการทำความสะอาดพร้อมกันทั้งจังหวัดนะฮะในสถานที่ที่เป็นสาธารณะ และเป็นสถานที่ที่ คิดว่าคนมาจากต่างจังหวัดจะได้ไป แล้วก็อาจจะไปทิ้งเชื้อโรคอะไรไว้นะครับเราก็พร้อมใจกันล้างทั้งเมืองครับ
นอกจากปฏิบัติการล้างเมืองแล้วฮะท่านครับในร่วมการตรวจคัดกรองคนที่เดินทางเข้าสู่สุรินทร์นะฮะอย่างที่รถไฟนี่ทำยังไงบ้าง
ครับ ได้มีการประสานทางในสถานีรถไฟนะครับกับทั้งทางท่านในอำเภอเมืองนะครับได้รับมอบหมายภารกิจให้นำ อาสานะครับจิตอาสาแล้วก็ ทีมงานของท่านในอำเภอเมืองก็จะมาช่วยที่สถานีรถไฟ รวมถึงก็จะไปไปเสริมที่สถานีขนส่งด้วยนะฮะ เพราะว่าเรานอกจากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในแต่ละ ส่วนแล้ว ทางท่านในอำเภอเมืองก็จะเข้าไปช่วยดูแล ในส่วนแต่ละส่วนด้วยคือไปเสริมเกรงว่าคนจะไม่พอนะครับแล้วก็ส่งคนเข้าไปเสริมด้วยครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดในพื้นที่สุรินทร์ครับสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในขณะนี้ว่าทางจังหวัดกำลังดำเนินการอย่างไรฮะท่านครับ
ครับได้กำชับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่หน่วยของสาธารณสุข แล้วก็หน่วยของอำเภอนะครับให้ ไล่ไทม์ไลน์นะครับ ในจุดที่คาดว่าหรือได้รับการสอบจากการสอบสวนโรค ว่าคนที่ป่วยหรือติดเชื้อเนี่ยได้ไปตรงไหนเวลาไหนบ้าง ให้ไปไล่เช็ค คนที่มีความเสี่ยงสูงและความเสี่ยงปานกลางนะครับให้ได้ให้หมดทุกคนนะครับเน้นย้ำเลยว่าตรงนี้จะต้องจะต้องกำชับให้ ให้ชัดเจนทุกคนและนำคนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยไปกักตัวนะครับแล้วก็ ทำการตรวจเชื้อ ครับเพื่อเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ
มีสิ่งใดอยากจะฝากถึงประชาชนอีกไหมครับท่านครับ
ครับช่วงนี้ก็ต้องรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตา นะฮะว่ามีคนแปลกหน้าหรือคนมาจากจังหวัดเสี่ยง ยี่สิบแปด จังหวัดเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เรา มากน้อยแค่ไหน ช่วยกันดูนะครับช่วยกันแจ้งแล้วก็ช่วยกันลงไปในเอ่อไม่ว่าจะเป็นไทยชนะ หมอชนะหรือว่าสุรินทร์โควิด Alert Alert ของเรานะครับว่า ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้มีประวัติแล้วก็สามารถติดตามตัวได้ ถ้าเขาไปที่ไหนเกิดเขาติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยจะไม่จะได้ไม่ยุ่งยากในการติดตามนะครับแล้วก็จะได้ไปรวบรวมผู้คนที่ไปสัมผัสกับเขา ได้รวดเร็วขึ้นครับเพื่อทุกท่านจะได้ปลอดภัยครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ